Hilux Revo D มีดียังไง วันนี้จะพาไปเจาะให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะว่ามีดียังไงสำหรับ Revo 4 ประตูรุ่นใหม่นี้ที่มีการปรับปรุงมาไปดูค่ะ
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going.
สำหรับ Hilux Revo D นะคะก็คือเป็น Hilux Revo 4 ประตูนั่นเองนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเรามีการปรับปรุงรูปลักษณ์มาใหม่ โดยการปรับปรุงหน้าให้เหมือนกับรุ่น Rocco เราก็เลยใช้ชื่อเรียกว่า Mini Rocco นั่นเองค่ะ Mini Rocco ตัวนี้เนี่ยปรับยังไงบอกเลยค่ะ มีการปรับเรื่องของตัวกระจังหน้าตัวนี้ใหม่ เห็นไหมคะว่ามันจะมีเคราและจะเหมือนกับ Hilux Revo Rocco นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวกระจังหน้าใหม่นะคะ ก็จะเป็นตัวสีดำเลย แล้วก็ตัดด้วยโครเมียมตรงกลางนะคะ แล้วก็ด้านท้ายด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีเทาดำนั่นเองนะคะ ไฟหน้าตัวนี้นะคะ เรายังให้เป็นไฟหน้าแบบ projector bi-beam นะคะ สามารถเปิดปิดแบบอัตโนมัติ และสามารถปรับระดับสูงต่ำอัตโนมัติได้ด้วย ยังเท่านี้ไม่พอนะคะ ยังมีตัวระบบไฟหน้าแบบ Follow Me Home ได้ด้วย ซึ่งเราสามารถที่จะนำทางเข้าบ้านได้ตอนหลังจากที่เราปิดรถแล้วนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกหน้านะคะ ซึ่งเป็นแสงแบบ LED จะให้แสงสีเดียวกับตัวไฟหน้าเลยนะคะ LED ตัวนี้จะช่วยส่องสว่างเพิ่มทัศนวิสัยตอนขับยามที่ฝนตกหรือหมอกลงจะจัดช่วยให้เราเห็นเส้นถนนได้อย่างชัดเจน และก็ยังมีกรอบไฟตัดหมอกใหม่ตัวนี้นะคะ ให้มันเหมือนกับตัวหน้าของ Rocco เลย ดูโดยรวมแล้วเป็นไงคะ เหมือน Mini Rocco ไหมคะ เหมือนเนาะ เหมือนก็เหมือนค่ะสำหรับเครื่องยนต์ของ Revo D นะคะ จะมีให้เลือก 2 ขนาดด้วยกันก็คือขนาดเครื่องยนต์ 2,400 cc และ 2,800 cc 2,400 cc กำลังแรงม้าที่ 150 แรงม้านะคะ ส่วนกำลังเครื่องยนต์ 2,800 cc อยู่ที่ 204 แรงม้านะ ช่วยให้กำลังเครื่องยนต์เนี่ยแรงเหลือเฟือมาพร้อมกับหัวฉีดแบบ IR นะคะ หัวฉีด IR ตัวนี้นะคะจะเป็นเทคโนโลยีใหม่นะคะ เป็นระบบเซ็นเซอร์ที่ควบคุมหัวฉีดแต่ละหัวอย่างอิสระ และสามารถฉีดน้ำมันได้อย่างแม่นยำ ทำงานร่วมกับ Common Rail ที่แรงดันสูงถึง 250 เมกะปาสคาลนะคะ หัวฉีดแต่ละหัวนี้นะคะ จะวัดความแปรผันของแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิง และอุณหภูมิในแต่ละหัวฉีดอย่างแม่นยำ เพื่อควบคุมปริมาณ และระยะเวลาในการฉีดที่เหมาะสม ส่งผลให้นะคะ การฉีดน้ำมันนี้ฉีดได้ละอองเป็นฝอยทำให้การเผาไหม้ดี และก็ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเราประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง 15.2 กิโลเมตรต่อลิตรด้วยกันเลยสำหรับเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีค่ะสำหรับดีไซน์ด้านข้าง เรามีการปรับปรุงการออกแบบใหม่โดยการเพิ่มชุดตกแต่งซุ้มล้อเป็นแบบสีดำนะคะ แล้วก็ตัดด้วยเมทัลลิกสีเทาดำนะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะคะ ขนาดล้อและยางค่ะ ล้อมีขนาด 265 60 R18 เพิ่มความใหญ่ ให้รถดูแข็งแกร่งและดูบึกบึนค่ะ ด้วยล้อแม็กอลลอยนะคะ ขอบ 18 นิ้ว ตัดดำนะคะทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ กระจกมองข้างยังคงเป็นโครเมียมนะคะ สามารถที่จะพับและเก็บด้วยไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ เพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็นขณะรถจะเลี้ยวให้กับรถที่อยู่ฝั่งตรงข้ามด้านหน้าได้ค่ะ บันไดข้างนะคะ แข็งแกร่งบึกบึนเป็นสีดำค่ะ มือจับประตูเป็นแบบโครเมียมนะคะ มีขนาดใหญ่จับกระชับมือ ส่วนถังน้ำมันตัวนี้นะคะ สามารถรองรับน้ำมันสูงสุดได้ถึง 80 ลิตรเลย วิ่งใกล้ไกลสบายใจหายห่วงไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อยค่ะ ระบบช่วงล่างนะคะ เป็นแบบ Super Flex Suspension ตัวนี้เป็นแหนบซ้อน 3 ชั้น ซึ่งปรับปรุงจากสมัยก่อน สมัยก่อนเนี่ยจะเป็นแหนบ 5 ชั้น ปัจจุบันเหลือเพียงแค่ 3 ชั้นแล้ว ซึ่งทำมาจากวัสดุเหล็กคุณภาพสูง แล้วก็มีการปรับจูนโช้คใหม่ทำให้รถคันนี้มีความนุ่มนวลเหมือนรถ SUV แต่ยังสามารถที่จะรับน้ำหนักบรรทุกได้ดีค่ะสำหรับการออกแบบดีไซน์ด้านท้ายนะคะ ออกแบบให้ไฟท้ายตัวนี้เป็นแบบ LED Light Guiding เลยนะคะ ดูไปดูมาก็จะเหมือนเลข 3 2 ตัวรวมกันเป็นเลข 8 นะคะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ ตัวนี้ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการมอง หรือการเบรกจากด้านหลังนะคะทำให้รถด้านหลังเนี่ยมองเห็นรถเราได้อย่างชัดเจน ช่วยลดอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นจากการชนด้านหลังได้ด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะสว่างเร็วติดไวมองเห็นได้ในระยะไกลและชัดเจนค่ะ มาพร้อมกับมือเปิดประตูแบบวันทัชเลยนะคะ ตัวนี้ทำให้เราสามารถเปิดปิดรถได้อย่างง่ายดายและก็เพิ่มความสวยงามด้วยการตกแต่งเป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยด้วยกล้องมองหลังทำให้มองเห็นภาพขณะถอยจอดได้อย่างชัดเจน เพิ่มความปลอดภัยนะคะ ส่วนดีไซน์กันชนด้านท้ายตัวนี้นะคะ เราปรับจากตัวโครเมียมมาเป็นสีเทาดำนะคะ เป็นโครเมียมรมดำนั่นเอง แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยอีกด้วยเซ็นเซอร์กะระยะมุมกันชนทั้ง 4 จุดนะคะ มีด้านหน้า 2 จุด ด้านท้ายอีก 2 จุด และเพิ่มเซ็นเซอร์กะระยะถอยนะคะ ให้อีก 2 จุด เท่ากับเซ็นเซอร์ด้านท้ายมีทั้งหมด 4 จุด ด้านหน้ามี 2 จุดค่ะ ก่อนจะเข้ารถนะคะ รุ่นนี้เรามาพร้อมกับกุญแจรีโมทที่เป็นแบบ Jackknife Key นะคะ สามารถปรับและพับเก็บได้แบบนี้นะคะ มาพร้อมกับระบบ Immobilizer ซึ่งเป็นระบบป้องกันการโจรกรรมนะคะ รถคันนี้เนี่ยเวลามีคนขโมยรถเรา ขโมยกุญแจเรา เอากุญแจไปปั๊มนะคะ ไม่สามารถที่จะมาไขรถเราได้นะคะ เพราะว่าจะมีระบบนะคะที่ตรวจจับนะคะ แม่กุญแจกับลูกกุญแจต้องตรงกันเท่านั้นถึงจะสตาร์ทรถได้ค่ะ อีกทั้งยังมีระบบตัว TDS เป็นสัญญาณเตือนการขโมยนะคะ เวลามีใครมาทุบรถเราหรืองัดรถเราเนี่ย รถคันนี้จะส่งเสียงเตือน ไล่ผู้บุกรุกคนนั้นได้นะคะทำให้เรารู้เลยว่ารถเราถูกงัดอยู่ค่ะ ไปเข้ารถค่ะ การออกแบบภายในนี้นะคะ ด้านข้างเราจะตกแต่งด้วยแผงประตูเมทัลลิกสีบรอนซ์เงิน มือเปิดประตูเป็นแบบโครเมียม กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลย แล้วก็มาพร้อมกับระบบ central lock นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบ auto door lock เลย ก็คือเวลารถวิ่งด้วยมากกว่าความเร็ว 20 นะคะ รถจะล็อกเองโดยอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ตัวปรับกระจกมองข้างปรับและพับเก็บได้ด้วย และก็เป็นไฟฟ้านะคะสำหรับพวงมาลัยรุ่นนี้นะคะ สามารถปรับระดับได้ทั้งหมด 4 ระดับด้วยกันคือขึ้นลงเข้าและออกค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction สามารถที่จะปรับโหมดการขับขี่ได้ แล้วก็ปรับในเรื่องของเครื่องเสียงได้ ด้านซ้ายเราจะมีไว้สำหรับการปรับเรื่องของเครื่องเสียงและรับสายวางสายโทรศัพท์ ส่วนด้านขวาจะเป็นเรื่องของการดูข้อมูลการขับขี่บนเรือนไมล์นะคะ ซึ่งเรือนไมล์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบ Opticron นะคะแล้วก็มีจอแสดงข้อมูลแบบ TFT ดูข้อมูลในการขับได้อย่างละเอียดเลยค่ะ หน้าจอ Opticron ตัวนี้นะคะ จะให้แสงสีเรืองตาสบายตา แล้วก็สามารถปรับความเข้มของสีได้ด้วยนะคะ เครื่องเสียงรุ่นนี้นะคะ จะเป็นหน้าจอสัมผัสค่ะ รองรับระบบ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วเวลาที่เราใส่เกียร์ถอยหลังค่ะ ภาพเนี่ยก็จะปรากฏบนจอให้เราเห็นได้ด้วยนะคะ ส่วนแอร์ค่ะ รุ่นนี้จะเป็นแอร์แบบลูกบิดนะคะ หรือว่ามือหมุนนะคะ แต่ว่าความพิเศษของแอร์ก็คือ รุ่นนี้เพิ่ม PM 2.5 ทำให้อากาศในห้องโดยสารเรานะคะ สะอาดแล้วก็กรองฝุ่น PM เล็กๆทำให้เราไม่เป็นภูมิแพ้ได้ด้วยนะคะ ส่วนเกียร์ค่ะ เรามีให้เลือก 2 แบบทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ manual แต่ทั้งคู่นะคะ มีขนาด 6 สปีดค่ะ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะคะ สามารถปรับโหมดการขับแบบเกียร์ธรรมดาก็ได้ เพราะว่าถ้าเราจะขับแบบโหมดเกียร์ธรรมดาให้มาฝั่งตัว S แล้วก็สามารถปรับและเพิ่มลดเกียร์ได้นะคะ อีกทั้งมาพร้อมกับฟังก์ชัน Eco Mode และ Power Mode นะตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการขับขี่แบบประหยัดน้ำมัน หรือว่าจะเพิ่มพละกำลังในการขับขี่ก็สามารถตัดสินใจเลือกเองได้นะคะ ส่วนเบาะหนังนะคะ เบาะหนังเบาะรุ่นนี้จะทำมาจากเบาะหนังนะคะ ฝั่งผู้ขับตรงนี้เนี่ยสามารถปรับไฟฟ้าได้ 8 ทิศทางฝั่งเดียวนะคะ ฝั่งผู้โดยสารปรับแมนนวลค่ะ แล้วก็ยังมีกล่อง cool box ตัวนี้นะคะ เป็นกล่องที่ช่วยเก็บรักษาอุณหภูมิน้ำนะคะ ให้มีความเย็นเราจะแช่น้ำเครื่องดื่มหรือนมก็ได้นะคะ แล้วก็มี แอร์แบ็กทั้งหมด 3 ลูกด้วยกันนะคะสำหรับเกรด Mid แต่ถ้าเป็นเกรด High เนี่ยจะมีแอร์แบ็กทั้งหมด 7 ลูกค่ะ อยู่ตรงไหนบ้าง ตรงพวงมาลัยนะคะ ฝั่งผู้โดยสารและหัวเข่าคนขับค่ะ ทั้งหมด 3 ใบ การออกแบบด้านหลังค่ะ เรามีมือจับแบบนี้ให้ด้วยนะคะทำให้ขึ้นลงรถได้สะดวกแม้แต่ผู้ใหญ่ค่ะ เพิ่มความปลอดภัยป้องกันการตกรถนะคะ เบาะด้านหลังค่ะ สามารถพับแยกได้แบบ 60-40 ค่ะ เป็นเบาะหนังทั้งคู่นะคะ สำหรับรุ่น Mid ค่ะ ไม่มีแอร์หลังนะคะ แต่มีที่แขวนนะคะ จะเป็นแขวนน้ำหรือแขวนถุงต่างๆ ได้รองรับน้ำหนักได้ถึง 4 กิโลค่ะ สวยงามลองนั่งดูนะคะ เป็นไง พื้นที่ยังเหลืออีกเยอะนะคะ สามารถนั่งสบายมาก แล้วก็มีหมอนรองศีรษะให้ด้วยนะคะ มีมือจับแบบนี้นะคะ รถเอนรถเอียงก็ไม่ต้องห่วงค่ะ นั่งสบาย ขึ้นลงสะดวก ความปลอดภัยนอกจากนี้นะคะ ยังมีระบบเบรก ABS ค่ะ ABS ตัวนี้นะคะ จะช่วยล็อกนะคะ เป็นระบบเบรกป้องกันล้อล็อกนะคะ Eco Mode และ Power Mode ตัวนี้นะคะ จะช่วยให้เราขับประหยัดน้ำมัน และช่วยเพิ่มพละกำลังการตอบสนองของเครื่องยนต์ให้อัตราเร่งดีขึ้นรวดเร็วขึ้นฉับไวขึ้น หรือถ้าต้องการขับแบบประหยัดน้ำมันก็จะประหยัดน้ำมันได้ค่ะ เบรก Override จะช่วยให้สามารถเบรกรถได้แม้คันเร่งค้าง ในรุ่นที่มีหน้าจอ MID ค่ะ จะขึ้นข้อความการทำงานของระบบบนหน้าจอให้เราเห็นได้ด้วยนะคะ ระบบ VSC ค่ะ เป็นระบบควบคุมการทรงตัวของรถ ช่วยแก้สถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นจากอาการหน้าดื้อท้ายปัดทำให้รถกลับเข้าสู่สถานการณ์ปกติได้อีกครั้ง เป็นมาตรฐานความปลอดภัยที่อยู่ในรถระดับหรู ซึ่งเราสามารถเปิดและปิดการทำงานได้ ระบบ TRC ค่ะ เป็นระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ไม่ว่ารถจะออกตัวบนพื้นลื่นหรือขณะเร่งเปลี่ยนความเร็ว ล้อไม่ฟรีท้ายไม่ส่ายควบคุมรถง่าย และยังสามารถเปิดปิดการทำงานได้ ระบบเบรก ABS ค่ะ เป็นระบบป้องกันล้อล็อก ช่วยให้ผู้ขับสามารถหักหลบสิ่งกีดขวาง ขณะเกิดเหตุฉุกเฉินหรือเบรกกระทันหัน เพิ่มความปลอดภัยในการขับและการเบรกค่ะ ระบบ BA หรือระบบเสริมแรงเบรกค่ะ ตัวนี้ช่วยให้ระยะการเบรกสั้นลง และระบบ EBD ค่ะ เป็นระบบกระจายแรงเบรก ช่วยกระจายแรงดันน้ำมันเบรกไปยังล้อทั้ง 4 ล้อนะคะ ให้มีความสมดุลกันนะคะ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับให้กับผู้ขับค่ะ สรุปนะคะ Hilux Revo D รุ่นนี้นะคะ จะมีการปรับปรุงดีไซน์ด้านหน้าใหม่ให้เหมือนกับ Rocco นะคะ ทั้งกระจังหน้ากันชนหน้านะคะ กรอบไฟตัดหมอกด้านหน้านะคะ แล้วก็เพิ่มระบบ PM 2.5 เป็นตัวกรองฝุ่นทำให้ห้องโดยสารเราสะอาดมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับ Hilux Revo D นะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจสามารถเข้ามารับชมรถได้ตัวจริงที่โชว์รูมโตโยต้าธีรชัยราชบุรีนะคะ มีให้เลือกดูได้ทั้ง 3 สาขาเลยนะคะ หรือโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมข้อมูลได้ที่ 032719888 นะคะ ขอฝากโตโยต้าธีรชัยราชบุรี และฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งในช่อง YouTube ผู้หญิงใช้รถไว้ด้วยนะคะ ครั้งหน้านันจะทำคลิปใหม่ๆ ดีๆ แบบนี้มาฝากท่านผู้ชมทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ตึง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 